โมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกจนได้รับการขนานนามว่าสวรรค์กลางอ่าวไทย ที่นี่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ด้วยปัจจัยของการเป็นพื้นที่เกาะและเป็นพื้นที่เศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวค่ะ ปัญหาสำคัญเลยที่ตามมานั่นคือปัญหาขยะล้นเกาะ ซึ่งสถาบันอุดมศึกษาในพื้นที่ค่ะ นั่นก็คือวิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เขาผนึกกำลังกับภาคีเครือข่ายหลากหลายหน่วยงาน ในการวางโมเดล จัดการขยะในพื้นที่เศรษฐกิจการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ผลตอบรับที่เกิดขึ้นค่ะ ไม่เพียงแค่ขยะลดลงเท่านั้น แต่ยังเพิ่มมูลค่าให้ขยะ และต่อยอดไปถึงเรื่องราวของการเป็นวิสาหกิจชุมชน เป็นวิสาหกิจชุมชน สมุยยั่งยืน สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ภายใต้แบรนด์ฟาร์มชาวเกาะ เรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจเหล่านี้นะคะ ติดตามกันได้ในรายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมวันนี้ค่ะ
ปัญหาขยะน่ะเป็นปัญหาระดับต้นๆของปัญหาที่เกิดขึ้นจากปัญหาการท่องเที่ยว นี้สิ่งที่ไม่คาดคิดเลยคือระหว่าง demand กับ supply ค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆอะค่ะตอนนี้เราพยายามเอาจิ๊กซอว์2ตัวคำว่า demand ตอนนี้คือหลังจากที่เราเปิดรับนักท่องเที่ยวกลับมาหลังโควิดนะคะเขามีความต้องการที่จะอยาก support สนับสนุนชุมชนในพื้นที่ของเกาะที่จะปลูกผักปลูกผลไม้เราก็สามารถนำไปจำหน่ายให้กับโรงแรมต่างๆได้ อย่างนี้ต้องเรียนทุกท่านทราบค่ะก็คือเกาะสมุยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวระดับโลกที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยเดินทางมาที่เกาะสมุยซึ่งเป็นอำเภอในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ารายได้เศรษฐกิจหลักของจังหวัดเนี่ยมาจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวซึ่งสมุยเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ท่องเที่ยวระดับโลกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องเรียนทุกท่านค่ะว่าเกาะสมุยเนี่ยมีประชากรที่เป็นประชากรตามทะเบียนราษฎร์ประมาณ 100,000 คนแล้วก็มีประชากรแฝงที่เข้ามาทำงานประมาณ 300,000 คนนั่นเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในเกาะสมุยนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในเกาะสมุย ตัวเลขประมาณ 3,000 คนต่อวันนะคะทั้งก่อนโควิดแล้วหลังโควิดที่เรามีการเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาซึ่งแน่นอนค่ะปัญหานี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยในเมื่อเราต้อนรับคนทั่วโลกมาในพื้นที่ของเราสิ่งที่ตามมาคือปัญหาขยะนะคะซึ่งปัญหาขยะของเกาะสมุยจะต้องนำเรียนว่าใน 100% เนี่ย 70% ของขยะบนเกาะสมุยเนี่ยขยะที่เกิดจากขยะจากนักท่องเที่ยว 30% เนี่ยก็คือเกิดจากขยะในครัวเรือนซึ่งใน 70% นั้นเมื่อมาแบ่งเป็น 100% อีกเนี่ยต้องบอกว่า 70% ก็เป็นปัญหาที่เกิดจากการเที่ยวส่วนใหญ่เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาขยะเปียกนะคะซึ่งปัญหาขยะเปียกเนี่ยเมื่อนำเอาไปรวมไปทิ้งรวมกับปัญหาพลาสติกเนี่ยมันก็ก่อเกิดปัญหาในหลายๆด้านแล้วก็จุดทิ้งในพื้นที่ของเกาะสมุยในความเป็นเกาะเนี่ยจุดทิ้งของเราเนี่ยก็มีข้อจำกัดอยู่ก็สร้างปัญหาทำให้การเกิดของขยะเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะคะแล้วเราก็คงต่อว่าขยะพวกนั้นไม่ได้เพราะว่าเขามาพร้อมกับตัวเลขในเชิงเศรษฐกิจที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะอย่างที่นำเรียนขยะที่เกิดขึ้นในพื้นที่เกาะสมุยประมาณ150 ตันต่อวัน พวกเราทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนแม้กระทั่งภาควิชาการอย่างมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีพวกเรารู้ดีค่ะว่าปัญหาขยะน่ะเป็นปัญหาระดับต้นๆของปัญหาที่เกิดขึ้นจากปัญหาการท่องเที่ยววันนี้พันธกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีคือเราผลิตบัณฑิตที่ป้อนเข้าสู่วงการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการฉะนั้นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราก็ปฏิเสธไม่ได้โดยเฉพาะความเป็นราชภัฏสุราษฎร์ธานีเป็นมหาลัยของท้องถิ่นแรกเริ่มเดิมทีคืออย่างนี้ค่ะพวกเราก็คิดว่าสิ่งไหนที่พวกเราจะช่วยเมืองช่วยจังหวัดช่วยประเทศได้ แรกเริ่มเดิมทีเลยพันธกิจของเราก็คงแค่แบบว่าส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ในเรื่องของจิตสำนึกของบุคลากรของพวกเราเรื่องของนักศึกษาที่พวกเราจะถ่ายทอดให้พวกเขามีจิตสำนึกในเรื่องของขยะเริ่มต้นจากตัวเองเล็กๆก่อนก็คือแยกขยะเปียกกับขยะพลาสติกออกจากกันนะคะเป็นเข้าใจว่าเป็นโครงการที่ทุกๆองค์กรก็มีความพยายามทำกันอยู่นะคะที่นี่ก็เหมือนองค์กรทั่วๆไปค่ะเราก็ส่งเสริมให้บุคลากรเนี่ยทานอาหารกลางวันแล้วก็แยกขยะเปียกแยกอาหารจากพลาสติกออกจากกันหลังจากนั้นค่ะเราก็เริ่มแบบเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้นักศึกษาของเราคนที่จบจากราชภัฏสุราษฎร์ธานีคนที่จบจากวิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเขาออกไปทำงานในโรงแรมเวลาที่เขาออกไปทำงานภาคการท่องเที่ยวเนี่ยพวกเขาควรจะเป็นส่วนหนึ่งในแกนนำในการที่จะช่วยปลดล็อกในเรื่องของขยะที่เกิด จากภาคการท่องเที่ยวค่ะเราก็เริ่มขยายจากแยกขยะเปียกกับขยะแห้งเนี่ยถ้าทุกคนนึกถึงภาพก็คือห่วงบ่อ เราก็เอาห่วงบ่อมาทำเป็นลักษณะของการคัดแยกขยะเปียกก็ประมาณณตอนนั้นประมาณปี 62อะค่ะก็ประมาณแค่ประมาณสัก6ห่วงบ่อเห็นจะได้นะคะตอนนั้นก็หลังจากที่นักศึกษาเอ่ยอาจารย์เอ่ยหรือบุคลากรทั้งหมดของพวกเราแยกขยะแล้วนะคะก็จะมีพี่นักจัดการภูมิทัศน์นี่แหละค่ะนักจัดการภารโรงของเราเนี่ยก็นำขยะเปียกพวกนี้ค่ะไปใส่ในเขาเรียกอะไรในห่วงบ่อนั้นนะคะทั้ง6ห่วงบ่อแล้วก็เวลาพี่คนสวนเนี่ยนักจัดการภูมิทัศน์ทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่เนี่ยพวกเศษใบไม้เราก็เอาไปใส่ในห่วงบ่อนั้นเอาไปใส่ในห่วงบ่อนั้นมันก็เกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เล็กๆอะค่ะเพราะว่าอย่างที่เรารู้ว่าพวกสารปรับปรุงบำรุงดินที่สามารถจัดการจากขยะเปียกได้เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ณจุดเริ่มต้นวันนั้นนะคะจุดเริ่มต้นเพียงแค่ในองค์กรเล็กๆของพวกเราแค่นั้นเองพอพวกเราทำตรงนี้ค่ะ ต้องยอมรับว่าในพื้นที่ของเกาะสมุยเนี่ยมีหลายหน่วยงานเข้ามาที่อยากจะมาทำงานกับพวกเรานะคะที่อยากจะมาทำงานกับพวกเราหลังจากนั้นต้องบอกว่าในชุดที่เป็นตัวแรกเริ่มตัวสตาร์ทก็แค่เป็นศูนย์เล็กๆศูนย์คัดแยกขยะเล็กๆในวิทยาลัยในสถาบันการศึกษาเท่านั้นเองนะคะหลังจากนั้นค่ะหลังจากนั้นพอเราเริ่มดำเนินงานตั้งแต่ปี 62 มาทำได้ประมาณ1ปีค่ะก็เริ่มมีภาคี เข้ามาในพื้นที่ของเราไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนที่เข้ามาที่เขาดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่เขาเข้ามาคุยว่า อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างถ้าเราจะขยับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการบริหารจัดการขยะก็ตอบว่า พวกเราช่วยตรงไหนได้ในฐานะสถาบันการศึกษาพวกเรายินดีหลังจากนั้นเราก็ร่วมมือกับภาคเอกชนนะคะอยู่มากับภาคเอกชนกลุ่มหนึ่งเราก็ทำงานกับเทศบาลนครเกาะสมุยทำงานกับทางอำเภอเกาะสมุยนะคะก็คุยกันว่าณวันนี้ค่ะเทศบาลนครเกาะสมุยเนี่ยมีเครื่องรับขยะเปียกนะคะอยู่อีกหนึ่งตัวซึ่งมีชื่อว่าเครื่องคาวเทคเครื่องตัวนี้มีคุณสมบัติในการที่จะขยายจากห่วงบ่อ6ห่วงมาเป็นเครื่องคาวเทคนี้ได้ก็คือเครื่องคาวเทคนี้สามารถรับขยะเปียก1วันนะคะได้ประมาณ400กิโลกรัมถามว่าเครื่องตัวนี้มีประโยชน์ยังไงก็ในเมื่อมันมีขาเข้าก็คือขยะเปียกขาออกของเครื่องนี้ก็คือ1จะเป็นแก๊สที่สามารถเอาไปประกอบอาหารได้นะคะแล้วก็ตัวที่2คือเครื่องคาวเทคตัวนี้ค่ะสามารถออกมาเป็นน้ำหมักที่จะสามารถออกไป ผสมกับน้ำให้มีความเจือจางในสัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็เอาไปรดพืชผักต่างๆได้ใน step ที่2ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครเกาะสมุยแล้วก็เป็นอำเภอเกาะสมุยภาคเอกชนตอนนั้นก็คือจะมีกลุ่มของ Central Group เข้ามานะคะแล้วก็ส่วนภาควิชาการก็คือราชภัฏสุราษฎร์ธานีแล้วก็ภาคประชาชนที่เข้ามาทำงานตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเลื่อนขั้นเป็น step ที่2ของการทำงานในเรื่องของขยะค่ะก็กลายเป็นว่าเครื่อง Cloudtech มาตั้งอยู่ในบริเวณของวิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยวค่ะ
คุณผู้ชมได้ยินคำว่า Caltex และแอบสงสัยเหมือนโบกันไหมล่ะคะว่าทำไมชื่อเขาถึงไปพ้องกับปั๊มน้ำมัน จริงๆแล้วเป็นคนละเรื่องกันเลยค่ะ เครื่อง Caltex ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ชื่อของเขาแยกออกเป็น2คำด้วยกัน นั่นคือคำว่า Cow ที่แปลว่าวัว และคำว่า Tech ก็มาจากคำว่าเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ หมายความว่าเครื่องนี้เป็นดั่งวัวที่กินอาหารเข้าไป แล้วถ่ายออกมาเป็นมูลวัวที่มีคุณภาพสูง นั่นก็คือตัวน้ำหมักชีวภาพที่นำมาใช้ประโยชน์กันต่อยังไงล่ะคะ ส่วนคนที่คอยป้อนอาหารให้เจ้าวัวแห่งเทคโนโลยีตัวนี้ นั่นก็คือลุงทองนั่นเองค่ะ แล้วลุงทองไปเอาเศษอาหารเหล่านี้มาจากไหน ไปติดตามกันต่อเลยค่ะ โบพาคุณผู้ชมมาดูห้องครัวที่ใช้ในการประกอบอาหาร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนของสาขาวิชาศิลปะการประกอบอาหารไทย และอาหารนานาชาติค่ะ วันนี้เขามีการจัดเลี้ยงอาหารให้องค์กรเอกชนที่มาจัดการอบรมสัมมนา โดยใช้พื้นที่ของวิทยาลัยพอดีเลย ห้องครัวในการประกอบอาหารก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะ นั่นก็คือครัวเย็นและครัวร้อนที่สำคัญคือในการประกอบอาหารจะมีการคัดแยกขยะลงถังกันตั้งแต่ในครัวเลยค่ะ ขยะเปียกที่เป็นพวกเศษอาหารก็ถังหนึ่ง ส่วนขยะแห้งจำพวกพลาสติก กล่องบรรจุภัณฑ์ก็แยกออกมาอีกถังหนึ่ง แล้วทีนี้ค่ะ คุณลุงทองคนรักโลกของเราก็จะเป็นคนเอาถังขยะใส่ซาเล้งคู่ใจค่ะ เพื่อที่จะนำเศษอาหารมาป้อนให้กับเครื่องคาวเทคนั่นเอง ส่วนขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ ก็จะมีการสะสมเพื่อนำไปขายให้กับร้านที่รับซื้อขยะรีไซเคิลกันต่อไปนั่นเองค่ะ
สำหรับในสาขาศิลปกรรมประกอบอาหารไทยและอาหารนานาชาติของเรานะครับก็มีการเรียนการสอนนะครับในภาคปฏิบัตินะฮะซึ่งตอนที่นักศึกษานะครับได้ลงมือปฏิบัตินะครับก็จะมีการแยกขยะนะครับโดยการแยกขยะเปียกและขยะแห้งนะฮะส่วนในของขยะเปียกนะครับเราก็จะเมื่อเต็มถังแล้วนะครับเราก็จะเอาไปใส่เครื่องคาวเทคนะฮะซึ่งก็จะเป็นเครื่องนะครับในการกำจัดขยะนะฮะซึ่งเราก็ได้งบประมาณนะครับมาสนับสนุนนะครับจากของเทศบาลและก็จากทางเซ็นทรัลนะฮะและก็ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการสนับสนุนตัวงบประมาณนะครับ ซึ่งในห้องครัวของเรานะครับจะเห็นกันอยู่นะครับว่าเรามีการเรียนการสอนภาคปฏิบัติตลอดพลาสติกเราก็มีเยอะนะครับดังนั้นถ้าเราไม่ได้แยกขยะนะครับเวลาเราไปใส่เครื่องตัวคาวเทคนะก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันเสียเร็วขึ้นครับผมนอกจากเรานะครับจะทิ้งขยะของเราเองนะครับเรายังรับขยะนะครับจากชุมชนนะฮะในเฉวงนะฮะและในรอบๆแถวนี้นะฮะก็คือเราเป็นหน่วยรับขยะโดยที่รถเทศบาลนะครับจะไปเก็บส่วนของตัวขยะเปียกเราจะรับเฉพาะตัวขยะเปียกนะครับรับมาที่วิทยาลัยเราก็จะรับตัว กำจัดให้นะฮะแล้วก็เราก็จะได้เป็นผลผลิตนะครับก็คือเป็นน้ำ EM ออกมานะครับชาวบ้านก็สามารถเอาน้ำ EM เนี่ยไปใช้ในการบำรุงพวกผักใบต่างๆได้ด้วยครับในส่วนของทางวิทยาลัยเองนะครับเราจะปลูกฝังใช้ว่าปลูกฝังแล้วกันนะครับให้กับนักศึกษานะฮะถ้าเราปลูกฝังนักศึกษา1คนนะครับนักศึกษาก็จะไปทำเป็นตัวอย่างให้กับที่บ้านถ้าที่บ้านเขาเห็นแล้วบ้านที่1ทำบ้านที่2ก็ทำตามดังนั้นที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยนะครับสิ่งที่เราทำได้ครับคือปลูกฝังไปกับเด็กเราและเด็กเราจะไปถ่ายทอดองค์ความรู้เองครับ
คือตอนนี้ค่ะแยกเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนที่เป็นส่วนบุคคลกับส่วนที่เป็นกลุ่มเป็นองค์กรต้องบอกว่าจริงๆส่วนบุคคลทำได้ง่ายง่ายมากๆเลยนะคะเพียงแค่เราเนี่ย รู้ว่าเราต้องทำอะไรเหมือนวันนี้ค่ะเราทานข้าวที่บ้าน แล้วเราแค่จัดการแยกขยะที่เป็นเศษอาหารกับอาหารที่เป็นขยะแยกออกถุงออกจากกันนะคะขยะที่เป็นพลาสติกเราก็อาจจะส่งต่อให้ทางเทศบาลนครเกาะสมุยดำเนินการต่อในส่วนของขยะเปียกค่ะถ้าบ้านไหนมีบริเวณก็สามารถเอาไปจัดการต่อได้ส่วนในส่วนที่บ้านไหนไม่สามารถจัดการต่อได้ค่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างที่นี่ค่ะองค์กรโรงแรมต่างๆเขาเป็นหน่วยรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเวลาเขาแยกขยะแล้วเนี่ยอดีตอาจจะมีคำพูดที่บอกแยกแล้วเอาไปทิ้งที่ไหนสุดท้ายหน่วยงานที่รับผิดชอบก็เอาไปรวมกันวันนี้มันมีคำตอบแล้วว่าถ้าคุณแยกขยะในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวอย่างเกาะสมุยเนี่ยมันไม่มีวันเอาไปรวมกันได้ส่วนหนึ่ง ขยะที่เป็นขยะเปียกจะเดินทางมายังศูนย์การเรียนรู้ที่เป็นหน่วยรับขยะเปียกนั่นหมายความว่าวันนี้ทุกองค์กรทุกชุมชนสามารถทำได้เพียงแค่เกิดจากจุดเริ่มต้นเล็กๆที่เราเรียกมันว่าจิตสำนึกก็คือแค่วันนี้เรากลับไปทานข้าวที่บ้านในมื้อเย็นแค่คุณแยกขยะเปียกกับขยะพลาสติกออกจากกันวันนี้คุณก็ทำหน้าที่ของตัวคุณได้ดีที่สุดแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นบทบาทขององค์กรของหน่วยงานที่เขาต้องรับผิดชอบต่อไปปัญหาขยะที่เกิดอุบัติเหตุในวันนี้คือปัญหาที่ขยะเปียกซึ่งมันมีน้ำมีของเหลวเข้าไปอยู่ในขยะแล้วเวลารถของหน่วยงานรัฐไปรับมาแล้วมีการไหลน้ำขยะไหลลงบนถนนนี้ค่ะมันก็จะทำให้ถนนลื่นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาต้องยอมรับว่านักท่องเที่ยวใช้มอเตอร์ไซค์เป็นยานพาหนะในการท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะนั่นหมายความว่าพอถนนลื่นรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ขับผ่านจุดนั้นมันก็สามารถที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ฉะนั้นวันนี้ค่ะทุกคนสามารถช่วยเมืองช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยจังหวัดของตัวเองได้โดยการที่เราแยกขยะในมื้ออาหารหลักๆของครอบครัวเราได้เลยค่ะ
ฟังแนวทางในการคัดแยกขยะแล้วนำไปกำจัดแล้วอาจจะดูธรรมดาเกินไปใช่ไหมล่ะคะ แต่ที่วิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เขาไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ เพราะขยะของที่นี่สามารถที่จะลดรายจ่ายเดิมที่เคยมี และต่อยอดไปยังการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ตามแนวทางระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนอีกด้วย เป็นอย่างไร ไปดูกันค่ะ ถ้าถามว่าเจ้าขยะพวกนี้สามารถลดรายจ่ายได้อย่างไร ที่นี่ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยล่ะค่ะ เริ่มจากการลดค่าก๊าซหุงต้มของมุกสมุยโฮเทล ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้การบริหารโรงแรมและการท่องเที่ยวของวิทยาลัยแห่งนี้ โดยมีการเปิดให้บริการที่พัก พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ในราคา 900 บาทต่อห้องต่อคืน ซึ่งอาหารเช้าที่ให้บริการผู้เข้าพัก ก็หุงผัดแกงต้มกันด้วยแก๊สชีวภาพจากเครื่องคาวเทคนี่แหละค่ะ วันนี้คุณป้าก็ทำข้าวผัดกุนเชียงและไข่เจียวดอกขจร ให้โบและทีมงานได้ทานกัน ทั้งอร่อยและรักโลกแบบนี้สุดยอดไปเลยค่ะ ส่วนผลผลิตจากเครื่องคาวเทคอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหมักชีวภาพ ตัวนี้ก็จะไปลดค่าปุ๋ยเคมี เพราะที่นี่มีการปลูกผักอินทรีย์ โดยบำรุงกับน้ำหมักตัวนี้ล่ะค่ะ ผลผลิตที่ได้ก็สามารถนำไปเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารของสาขาวิชาศิลปะการประกอบอาหารไทยและอาหารนานาชาติ ทั้งใช้ในการเรียนการสอนและการจัดเลี้ยง เศษอาหารอีกส่วนก็นำไปเลี้ยงไก่เพื่อให้ได้ไข่ไก่มาประกอบอาหารกันอีกด้วยนะคะ
ครับสำหรับตัววัตถุดิบนะครับเราใช้วัตถุดิบจากสวนของเรานะฮะ 30% อย่างเช่นพวกใบกะเพรานะครับต่างๆหรือแม้กระทั่งไข่ไก่นะครับก็เป็นไข่ที่เราเลี้ยงเองจากในฟาร์มนะฮะไข่เรามาใช้ในส่วนของตัววิชาเบเกอรี่นะครับแล้วก็มาใช้ในส่วนของวิชาอาหารนานาชาติเราจะมีตัวผักของเรานะครับที่เราเอาไปขึ้นในส่วนของตัวท็อปนะฮะก็จะมีการจำหน่ายออกทุกวันนะครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นดอกขจรนะฮะที่เป็นจุดของเป็นวัตถุดิบหลักของเราที่ผลิตที่นี่นะฮะและเราก็ไม่ได้ในนามของราชภัฏอย่างเดียวนะครับเรายังทำในนามของวิสาหกิจชุมชนสมุยยั่งยืนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยผลไม้ต่างๆนะครับและพืชผักที่จากสมาชิกในของวิสาหกิจชุมชนนะฮะแล้วก็เอาไปขึ้นเชลฟ์ที่เซ็นทรัลเกาะสมุยครับเนื่องจากที่นี่นะครับแรงงานของเรามาจากนักศึกษาและเราก็ปลูกผลผลิตของเราเองนะครับดังนั้นเราจะสามารถช่วยลดต้นทุนนะครับในส่วนของ แทนที่ไปซื้อตลาดเยอะๆที่นี่เราปลูกเองงั้นต้นทุนก็จะต่ำกว่าที่อื่นนะครับดังนั้นราคาบุฟเฟ่ของเราที่นี่นะฮะเราก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ150 บาทก็ได้อาหารประมาณ4อย่างนะครับซึ่งก็รับรองครับว่าที่นี่เป็นฝีมือนักศึกษาและก็เป็นแม่ครัวของเราเองครับ
มีอีกอย่างที่จะบอกคุณผู้ชมค่ะ ว่าน้ำหมักชีวภาพของที่นี่มีคุณภาพ และมีปริมาณมากพอ ที่จะต่อยอดไปสู่การสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน วิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เขาได้ไปรวมกลุ่มกับวิสาหกิจชุมชนสมุยยั่งยืน เพื่อให้เกษตรกรในกลุ่มได้ใช้ประโยชน์จากเจ้าน้ำหมักชีวภาพนี้ด้วย พอผลผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก กลุ่มวิสาหกิจก็ได้รับการสนับสนุนจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุย ให้สามารถนำผักของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ไปวางขายในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตของห้างได้ ภายใต้แบรนด์ฟาร์มชาวเกาะ ซึ่งขายดีและส่งขายกันแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ ราคาก็ดีดี อย่างผักที่ปลูกในรั้วมหาวิทยาลัย ก็จะประกอบไปด้วยดอกขจร ส่งขายแพ็คละ 29 บาท ตะไคร้แพ็คละ 15 บาท กระเพราแพ็คละ 15 บาท และชะพลูเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเอง ใครจะไปเชื่อคะว่านี่คือราคาของผักขึ้นห้าง นอกจากนี้เราได้ไปเยี่ยมชมบางส่วนของเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุยยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นไร่แตงโมอินทรีย์ของคุณพี่น้อย ประสิทธิ์ศรีวิชัย ที่มีทั้งพันธุ์กินรี พันธุ์ซอนย่า และพันธุ์ตอร์ปิโด ซึ่งเนื้อแตงโมอาจจะไม่แดงจัดเหมือนตามท้องตลาดทั่วไป แต่รสชาติหวานเย็นชื่นใจ กินแล้วรู้สึกปลอดภัยอีกด้วยค่ะ แล้วไปต่อกันที่ตามบายฟาร์ม ฟาร์มผักออร์แกนิกของพี่ส้มพรสอนรัตนพงศ์ที่มีผักปลอดสารพิษหลากหลายชนิด ตอบรับความต้องการในการบริโภค ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเลยล่ะค่ะ
ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำงานโปรเจกต์นี้สิ่งที่ไม่คาดคิดเลยคือระหว่าง demand กับ supply ค่ะต้องบอกว่าจริงๆอะค่ะตอนนี้เราพยายามเอาจิ๊กซอว์2ตัวคำว่า demand ตอนนี้คือหลังจากที่เราเปิดรับนักท่องเที่ยวกลับมาหลังโควิดนะคะเขามีความต้องการที่จะอยาก support สนับสนุนชุมชนในพื้นที่ของเกาะที่จะปลูกผักปลูกผลไม้แล้วก็สามารถนำไปจำหน่ายให้กับโรงแรมต่างๆได้ปรากฏว่าตอนนี้พอเราเริ่มทำโปรเจกต์ตัวนี้ค่ะต่อยอดจากโปรเจกต์ขยะประโยชน์จากขยะที่เกิดขึ้นนะปรากฏว่าพี่ๆในกลุ่มเกษตรกรเนี่ยปลูกพืชไม่ทันกับความต้องการทุกวันนี้ค่ะเราก็พยายามที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรคนอื่นๆนะคะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเพื่อที่จะมาปลูกผักปลูกผลไม้เพื่อลด ปัญหาการเดินทางของผักผลไม้ที่เราต้องนำเข้ามาจริงๆเราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าความต้องการของอาหารกับความเพียงพอ ของวัตถุดิบค่ะในเกาะสมุยไม่เพียงพอแน่นอน เราต้องมีการนำเข้าจากพื้นที่บนฝั่งมาแน่นอน แต่ว่าผักหรือผลไม้บางชนิดอะค่ะมันมีอายุการใช้งานที่สั้น ถ้าเกิดเราส่งเสริมในการปลูกผักหรือผลไม้ที่สามารถไป support ให้กับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือร้านอาหารในเกาะได้ ตรงจุดนี้ค่ะก็จะเป็นตัวเลขเม็ดเงินที่มันเป็นอยู่ในห่วงโซ่ของระบบเศรษฐกิจ นักท่องเที่ยวเข้ามาโรงแรมร้านอาหารเป็นด่านแรกที่ต้องเผชิญรับนักท่องเที่ยว แต่ด่านหลังเนี่ยเกษตรกรหรือชาวบ้านที่เขายังไม่ contact หรือต้องติดต่อกับนักท่องเที่ยวโดยตรงอะค่ะเขาไม่จำเป็นต้องมาทำงานโรงแรมอย่างเดียว เขาไม่จำเป็นต้องมาทำร้านอาหาร แต่เขาสามารถเป็นเกษตรกรที่สามารถปลูกผักปลูกผลไม้ที่เราใช้ตัวขยะเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นเนี่ยค่ะเขาสามารถใช้น้ำหมักตัวนี้ค่ะไปที่จะสามารถไปดูแลแปลงผักของเขาไปสามารถที่จะดูแลแปลงพืชของเขาได้เนี่ยเขาก็สามารถผลิตแล้วก็ส่งให้กับโรงแรมได้ โดยที่ตอนนี้ค่ะความต้องการมีมากถึงมากที่สุด ส่วนความก็บอกว่าการผลิตเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ถึงครึ่งที่เป็นความต้องการของภาคท่องเที่ยวค่ะ
และนี่ก็คือการยกระดับพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ฟาร์มชาวเกาะให้เป็นสินค้าชุมชนที่ได้รับการรับรองมาตรฐานเพื่อจำหน่ายในกลุ่มธุรกิจของเซ็นทรัลในรูปแบบบรรจุถุงสำเร็จตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าและคงคุณภาพและมาตรฐานของผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนควบคู่กับการจัดการขยะอินทรีย์ให้เกิดความยั่งยืน ทั้งหมดนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างค่ะของหน่วยงานที่เล็งเห็นถึงปัญหาขยะที่เกิดขึ้นและลงมือแก้ไขปัญหาให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม อย่าลืมนะคะว่าเราทุกคนสามารถที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาขยะ สามารถสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับโลกเราได้ เพียงแค่คุณตั้งใจแค่นั้นเองค่ะ ยังมีเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ติดตามกันได้ค่ะ ในรายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมสำหรับวันนี้โบและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ